ไปไปไป
ปืนยักษ์ไรกันละ
อันนี้ของคุณสมชัยนะครับ ไอ test ให้ดูหน่อยช่างนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรางสแตนเลสนะครับ เป็นตัวใหม่ แล้วก็เป็นง่ามสแตนเลสตัวใหม่นะครับ ที่ที่เป็นสิบรูนะฮะสิบแรงดึง เข้าพอดีกันทั้งหมดเลยนะครับเป๊ะนะฮะ ไม่หลวมแล้วก็คือพอดีพอดีเลยนะครับไปไปดูกัน น้ำหนักจะเบากว่าตัวเหล็กวาไนท์นะครับ เพราะว่าใช้มิลหนึ่งขนาดมิลแต่ว่าความแข็งแรงนี่แข็งแรงกว่านะครับ จะมีตัวท็อปตัวยาวหน่อยก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ตัว ตัวช่วงชักประมาณเจ็ดสิบสองนะครับ โอเคนะฮะ กำลังทำกันเยอะนะครับ ด้านหลังที่ทำเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ ไปไปดู เดี๋ยวผมจะจะทดสอบนะครับ เป้าประมาณนี้ แล้วก็จุดด้านล่างเดี๋ยวผมขอขอดู วิถีกระสุนก่อนว่าไปทางไหนนะเพราะว่าไม่ทราบเลยนะครับ เฟิบโดยตัวนี้นะครับเพิ่งทำเสร็จเอาลูกแล้วกันเอาลูกแก้วแล้วกันนะครับ เราบ้านๆเนี่ยพี่ <laughs> นี่ฮะ เทตรงแดดแรงๆเนี่ยนะครับขออนุญาตตั้งอุปกรณ์แป๊บนึงนะครับ โอเคด้านนี้ เดี๋ยวไปตั้งกล้องกันเลยนะครับจริงๆไปแล้วก็จะคุยไปเรื่อยๆนะครับ ผมขอตั้งกล้องขากล้องแป๊บนึงนะครับอาจจะขยับนิดนึง โอเคได้แล้วนะครับ ล็อกตรงไหนเอาล็อกตรงนี้โอเคได้เดี๋ยวผมจะยืนฝั่งไหนดี ผมต้องยืนด้านนู้นนะครับขยับมาประมาณนี้ ตรงนี้นะครับ ระยะผมยิงก็อยู่ประมาณสักสิบเมตรนะฮะ แดดแรงมากคุณพี่นะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเอ่อตัวสแตนเลสเพราะว่ายังยังไม่ได้ test อะไรเลยนะมีแต่ยิง เอ่อรอบก่อนก็ยิงอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้ขอลองนิดนึง เอาลูก เดี๋ยวเอาลูกกระสุนแป๊บนึงครับ ทำเอาก่อน <laughs> เดี๋ยวจะ test สักอาจจะเยอะหน่อยนะฮะ สองนาที เดี๋ยวผมยืนเนี่ยประมาณจุดนี้นะครับพอดี โอเค คงจะประมาณสิบเมตรพอดีนะครับระยะก็ปกติที่เราหวังผลกัน ลูกกระสุนนะครับลูกค้าเอ่อมีเยอะเลยนะครับเข้าใจผิดตัวไกถ่างไกถ่างเวลาเรากดนะฮะกดเนี่ยไกมันไม่ได้อ้านะพี่นะครับแต่ปกติคือมันจับอ้าไม่ได้นะครับ ไกถ่างถ้ากดปุ๊บนะมันถึงจะอ้าออกนะครับอ้าออกด้วยการเอามือเราเนี่ยดึงออกถึงจะออกนะครับ ก็คือเวลาใส่ลูกนะครับไม่ไม่ใช่เอามาคล้องแบบนี้นะครับมันยิงไม่ได้ แบบนี้เยอะมากพี่แต่คนที่ไม่รู้ก็คือก็ไม่ได้ผิดอะไร เอ่อวิธีใส่ลูกนะครับเอาลูกกระสุนเนี่ยนะฮะใส่ในผ้ารองตรงกลาง เสร็จแล้วก็ดึงดึงเข้ามาหนีบนะครับเข้า ตรงร่องกลางแบบนี้แบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็เหยียบออก เหยียบเหยียบเพราะว่ามัน ยางมันแข็งมันดึงไม่ได้นะครับไม่สามารถดึงได้นะครับก็เหยียบ เดี๋ยวลงไปดูด้วยกันแล้วกันนะครับ แดดแรงมากผมมองไม่ค่อยเห็นเลย <laughs> โอเค ด้านหน้าผมมีตัวตัวตัวยางให้นะครับ ป้องกันเรื่องดินเข้าแล้วก็เรื่องเอ่อลื่นอะไรต่างๆนะครับ เหยียบให้ให้สุดลงไปเลยนะครับ เหยียบลงไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ลื่นมากเป็นสแตนเลสนะครับ นี่ฮะให้ดังแกรกอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าถ้ายังไม่ดังก็นะครับ ไม่ต้องปล่อยนะครับ เหยียบลงให้สุดเลยนะครับ ไปไปดูเป้ากัน ผม แป๊บนึงนะ ผมมองไม่เห็นนะแดดมันแรงนะครับขณะที่ถ่ายอยู่ เดี๋ยวผมจะยิงจุดด้านล่างก่อน ผมผมใช้การกะผมไม่ได้ติดกล้องนะครับ แล้วก็กะจากตัวหลังไปนะฮะ ขอขอดูเป้าล่างแป๊บหนึ่งนะประมาณนี้มั้ง โอเค เอ่อลูกกระสุนก็ ลูกกระสุนลงล่างแสดงว่าผมต้องเล็งขึ้นอีก อันนี้มันก็เป็นในเหตุการณ์จริงของคุณพี่นะเวลาไปใช้งานนะครับ ไปซ้อมดูก่อนว่ามันเอ่อถ้าจะกะเหมือนผมนะครับไอ้ลูกมันตกต่ำนะ ต่ำแล้วก็ต้องเล็งขึ้นอีกนะครับ ผมยิงข้างล่างก่อนนะครับ ขอเป้าล่างก่อน นะครับ เป้าก็โอเคได้แล้วนะฮะ ใส่ยางแป๊บนึงครับ ได้แล้ว ลูกก็จะขึ้นบนประมาณนี้ โอเค เป้ามัน <laughs> มันขยับได้เนาะ มันเบานะครับ เอ่อ เดี๋ยวมันขยับ เดี๋ยวต้องหาอะไรทับไปแล้ว เอาเลยครับดี ไม้ไม้ได้แล้วครับ จะได้นะ ลืมไปแล้วมั้ง สี่นาทีแล้วไม่เป็นไรนะครับ จะได้ยิงจริงๆนะครับว่ามันกะจริงๆแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆนะผมใช้ลูกแก้วนะครับลูกแก้วนะถ้าเกิดอุปกรณ์ด้านหลังต้องหาอุปกรณ์ป้องกันไว้นะครับไม่งั้นโดนปูนมันจะเด้งกลับมา เด้งแม่นด้วยนะครับจับ <laughs> โอเคผมจะเอาเป้าเลยผมกะอะไรกัน แม่นหรือไม่แม่นแต่ว่าดูดูเรื่องวิถีเอาแล้วกันนะครับเพราะว่ามันใช้การกะนะครับผมเอาเป้าดำแล้วนะครับ นะครับ โอ้แรงมากคุณพี่เสียงนี่แบบ ได้เลยอะ ตัวนี้เป็นตัวช่วงชักอยู่ที่เอ่อเจ็ดสิบสองนะครับยาวโดยรวมก็อยู่ประมาณสักเมตรสิบเซน น้ำหนักตัวของสแตนเลสก็อยู่ประมาณโลเก้าได้นะครับ ตกล่าง นะครับ โอเคเราเรียบเรียงได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น คุณพี่เอาไปใช้งานจริงนะครับ แล้วก็ไปกล่าวแบบนี้ยิงสักสี่ห้ารอบคุณพี่ก็รู้แล้วนะครับ โอ้ มือขยับไป <laughs> โดนอยู่เป้าเป้าที่สองนะครับเป้าที่สามนี่ขึ้นบนไปเลยนะครับกระตุกอะไรก็ไม่รู้ผมเนี่ยมือไม่นิ่งเอง รู้เลยนะว่าว่าจะยิงถูกนะครับสัมผัสได้ก็คือเรามั่นใจแล้วแหละนะครับ เป้าแรก ลงล่างนะครับแล้วไล่ขึ้นไปข้างบน เนี่ย เป๊ะเลยครับได้แล้ว ก็ใช้เวลาน่าจะ หลายลูกอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็รู้เพราะฉะนั้นปืนคุณพี่ก็อยู่กับที่คุณพี่นะคุณพี่ก็ไปซ้อมซ้อมเอา ในตัวยางตัวนั้นๆนะครับ ไม่เหมาะกับขึ้นยางทิ้งไว้นานๆแล้วก็เดินไปนะครับไม่ไม่เหมาะยางมัน โอ้โห ไม่พลาดครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับส่วนที่ ยิงไม่ถูกก็เดี๋ยวจะอธิบายฟังว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> เป็นที่มือผมเองนะครับ โอ้ แม่นมาก ข้างในในกล่องมันจะมีมะขวดเอาอะไรต่างๆนะครับเอาป้องกันไม่ให้มันทะลุนะครับ โอ้โห สี่ห้าลูกหลังนี้เข้าตรงเป้าดำทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสาล่างจริงก็ไม่น่าจะพลาดนะครับ นี่ฮะเข้าทั้งหมดเลยนะครับ เขาเบิดก็ยิบกินตะกับว่า คนละเข้า <laughs> โอเค นะครับ ก็ในจุดดำทั้งหมดนะครับเขายิงอีกพี่ เห็นไหม เจ็ดนาทีนะครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ เดี๋ยวผมก็ขยับกล้องออกมาหน่อยคุณพี่จะได้เห็นขนาดที่ผมยิงไปเหยียบไปนะฮะ เดี๋ยวตากแดดแป๊บนึงนะ ประมาณนี้ เอาลงหน่อยนะครับเออ จะได้รู้ว่า มันยิงจริงนะครับ เมื่อไปถึงมือคุณพี่คุณพี่ก็ก็คงจะเหมือนกันแหละนะฮะ เหยียบนะครับเหยียบให้มันให้มันดังแกลก ลื่นมากพี่เวลาเหยียบต่างกับตัวเหล็กวันไหนนะฮะ นะครับ เข้ากลางทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือถ้าเปรียบเทียบถ้ายิงลูกแก้วต่อลูกแก้วก็โอกาสถูกก็สูงเหมือนกันนะครับ ครับ ยิงไปแล้วน่าจะประมาณสิบกว่านัดได้นะครับ ส่วนที่ไม่เข้าเป้าก็จะมีลูกลูกแรกกับลูกที่สาม ลูกที่สองเข้านะครับลูกที่สามนี่กระโดดไปตอนยิง นะครับ เป้านี้ออกขวานะครับมือผมสะบัดนะครับ โอ้ยร้อน เหมือนมันจะต้องมีมีจิตสังหาร <laughs> คุณพี่เหมือนเราต้องแบบมั่นใจเลยมั้งประมาณนี้นะผมผมคิดอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเรามั่นใจนี่เอาพรุ่งนี้แหละตัดสินใจเลยอย่างเงี้ยถูกครับ ถ้ามีลังเลแบบไม่มั่นใจอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยถูกไม่รู้เป็นเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ ผมมั่นใจสินะครับ ก็กลางพังหมดนะครับ รวมลูกผมยิงก็น่าจะประมาณโดยรวมก็น่าจะประมาณเข้ายี่สิบนัดแล้วมั้งนะครับ เอ่อนับตั้งแต่แรกๆมา นี่ฮะเป๊ะ โอเคเดี๋ยวไปดูกัน แขวนตรงนี้ก่อนจะได้มาดูอีกที แขวนได้ไหม ได้อยู่ ไปไปไป เก้านาทีถือว่าเวลาดีเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเอากล้องออกแป๊บนึงครับ จะได้รู้ว่าเราไม่ได้ตัดต่อนะครับ แข็งมากไอตัวหนีบ ไป ตัวนี้เป็นของคุณสมชัยเอ่อเป็นมันมองไม่เห็นนะครับ เป็นไม้ประดู่แล้วก็ตัวไกตัวงานสแตนเลสเนี่ยผมจะใช้ไกปืนสแตนเลสเกรดดีสุดเอามารวมกันนะครับแล้วก็ตัวรางตัวใหม่เป็นตัวรางสแตนเลสหนึ่งหนึ่งมิลนะฮะตัวง่ามตัวใหม่ทั้งหมดเลยตัวยางอยู่ที่ เอ่อสิบเส้นนะครับสี่มิลไป ไปยิงดูแล้วก็อธิบายกันเรื่อยๆนะครับก็เป็นเหตุการณ์จริงผมยิงจริงนะครับ จะไม่ได้ยิงแค่นัดเดียวนะ เอ่อตัวเป้าตัวนี้นะครับที่ผมยิงนะฮะผมจะกาดตัวนี้ก่อน ผมก็ไม่รู้ว่าลูกจะไปทางไหนก็ยิงปุ๊บลูกแรกลงต่ำนี่ ลูกที่สองผมก็เลยกาดขึ้นมาหน่อยนะครับเอ่อมันก็ออกมาด้านนี้ก็คือจับระยะได้แล้วนะครับเสร็จแล้วผมก็มายิงลูกนี้ นะครับพอคุยนานแล้วก็ลืมเอ่อลูกแรกนี้เข้านี่นะครับ เข้ามุมแล้วในล่างผมก็เลยไล่ขึ้นมาอีกนะครับก็เข้าตรงนี้ แล้วก็มีลูกอีกลูกหนึ่งก็ขึ้นด้านบนนะครับเอ่อหลังจากนั้นก็อยู่ประมาณกลุ่มนี้นะครับ ก็ถือว่าวิถีก็อยู่ที่มือคุณพี่นะครับปืน ผมให้คะแนนเรื่องเรื่องวิถีก็คือไปจุดเดิมทั้งหมดเลยนะครับไปจุดเดิมทั้งหมดแต่ว่าก็อาจจะ เอ่อออกเป้าหน่อยก็คืออยู่ที่มือเรานะครับบางทีมีลังเลมีสะบัดมีเอ่อมืององแงงงองแงงหน่อย <laughs> ก็ออกออกด้านนี้นะ โดยรวมก็โอเคนะครับเข้าเข้ารูนี้เยอะมากนะครับ ผมยิงดูอยู่ในจุดนี้น่าจะประมาณยี่สิบกว่านัดนะครับจะเข้าอยู่ตรงเนี้ยนะครับซ้ำๆอยู่แถวเนี้ยเยอะมากนะครับทะลุก็ไม่รู้ ก็มีทะลุมาบ้างนะครับเพราะด้านในผมก็เอา มีขวดมีอะไรต่างๆ <laughs> โอเคนะครับ โอเคขอบพระคุณครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูงานด้านในกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็คงประมาณนี้เดี๋ยวเรื่องโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้มันดีๆหน่อยที่ผมจะ ตั้งใจว่าจะถ่ายคุณพี่สมชัยดูนะครับแกแบบแกไม่มีอะไรเลยอยากจะรู้นะว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวผมพัฒนานะครับรอบนี้ในเรื่องราคานะฮะ ตัวนี้นะครับผม เป็นตัวเหล็กกัลวาไนซ์ เหล็กกัลวาไนซ์ผมใช้ตัวใหม่นะครับวิ่งหาทั้งจังหวัดเลยแล้วก็ไปเจอร้านนี้นะครับที่มันแตกต่างผมค้นหาจนหมดแล้วก็พอดีพอดีนะครับเออไม่หลวมไม่ไม่ไม่เหมือนเดิมเลยนะครับตัวเหล็กนี้ใหญ่ขึ้น นะฮะตัวเหล็กกัลวาไนซ์ผมใช้ตัวใหม่นะครับด้านนี้เป็นตัวสแตนเลสนะครับ ก็พอดีครับเรื่องเรื่องวิถีเหล็กกัลวาไนซ์กับตัวสแตนเลสผมให้คะแนนเท่ากันนะครับตอนนี้ตอนนี้มันคือผมได้ได้ตัวมาใหม่แล้วนะครับ ราคาตัวนี้มันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับผมมียางแบบนี้ให้สองชุดมีลูกให้ร้อยกว่านัดนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้านัดติดขากล้องแบบนี้ให้นะครับทุกชิ้นทุกตัวนะครับเผื่อลูกค้าจะไปใส่อะไรต่างๆนะครับ เอ่ออยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะฮะ ส่วนตัวสแตนเลสต่างอยู่ที่สองร้อยนะครับเอ่อสแตนเลสก็เป็นตัวประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ ก็แตกต่างกันเรื่อง เรื่องตัวรางนะครับแล้วก็ตัวง่ามเป็นง่ามตัวใหม่นะครับผิวสแตนเลสมันจะเรียบครับเรียบเวลาเหยียบมันจะลื่นออกไปเลยครับลื่นกว่า ความแม่นไม่น่าจะต่างกันมากเพราะว่า เพราะว่าเปลี่ยนมาใหม่หมดแล้วส่วนตัวไกเป็นไกตัวสแตนเลสเกรดดีกว่านะครับต่างอยู่สองร้อยถ้าคุณพี่ก็ เอ่อให้ดีขึ้นหน่อยก็เอาตัวสแตนเลสนะครับเท่านั้นนะครับต่างกันสองร้อยบาทเพราะฉะนั้นก็คืออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ตัวเหล็กกัลวาไนซ์อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับนี่งานที่เราส่งได้เลยผมถ่ายทำวันนี้ เอ่อวันที่สิบสองนะฮะ งานที่เรามีอยู่เป็นไม้ประดู่นะครับเป็นไม้ประดู่ ตัวยางอะไรต่างๆแล้วก็ทำเป็นครอบครัวครับไม่ได้ทำใหญ่โตเลยพอก็ทำไปเรื่อยๆนะครับพอมีอาชีพเนี่ยตัวไกปืนอะไรต่างๆแล้วก็ด้านนี้ ชุดนี้ก็รอประกอบอยู่แล้วก็มีด้านนี้อย่างเงี้ยครับ จะเป็นบล็อกเดียวกันทรงเดียวกันหมดเลยแบบแบบเมื่อกี้นะฮะ น้ำหนักไม่ถือว่าหนักนะครับน้ำหนักเพราะว่ามันไม่ได้ยาวมากก็อยู่ประมาณสัก ไม่เกินสองกิโลกรัมนะครับ นี่อันนี้ตัวชุดชุดบนตัวสแตนเลสนะครับที่เราประกอบอยู่รอพันท้ายเขาน้องเขาขัดอยู่ด้านนอกนะครับประมาณนี้ แล้วก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับด้านนี้ก็ใช่นะครับเนี่ยชุดตัวสแตนเลสทั้งหมดเลย ครับรอประกอบส่วนเรื่องการติดต่อที่สะดวกที่สุดก็ทางไลน์นะครับคุณพี่ถ้ามีไลน์เนี่ยทำไมทางไลน์ก็คือมันมันจะได้เห็นภาพครับ เวลาเห็นภาพเวลาจัดส่งอะไรต่างมันจะตรงปกหมดเลยผมจะเขียนชื่อติดแต่ละท่านนะท่านเอ่อสมมติว่าเอาตัวนี้ผมจะเขียนชื่อติดไปเลยครับ งานดีหน่อยไม่ต้องรอครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด หก แปด แปด อันนี้เป็นเบอร์ผมนะหรือว่าจะโทรเบอร์นี้นะฮะ ของผมจะมีชื่อติดเลยอย่างเช่นแบบนี้นะครับที่ลูกค้าเขาล็อกไว้เนี่ยคุณประสาทอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือรอส่งนะครับรอเอ่อคุณพี่เขาจะ ทักมาทักเอ่อทักมาบอกอีกทีนึงอย่างเงี้ยก็จะเลือกชื่อติดทิ้งไว้เลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยเด้อคุณพี่นะครับจะได้เจอกันบ่อยๆนะจะได้มีการแจ้งเตือนจะได้ทันกันด้วยนะครับบางทีผมหุนหวยว่าอาจจะโปรหนักๆอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็ถือว่าเปิดตัวนะครับเนี่ยด้านล่างก็เป็นพันท้าย โอเคขอบพระคุณครับผมล่ำลาแล้วนะฮะ นี่ฮะตัวชุดมัน
เนี่ยกระเทินไม่ได้หำยังไงบอกมันตัดมา
<laughs> ยิงก็
เป็น
มันทำยังไงไปนะ ยิงก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับที่มีแกว่งออกก็คืออยู่ที่มือผมนะครับ มัน เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ไปดูใหม่ เป็นยังไงบ้างนะครับ ของคุณสมชัยนะครับมองเห็นไหมมันทำไมมันมืดด้านนี้เห็นไหม ด้านนี้ก็ได้เอา นะครับ ผมก็มองไม่เห็นหน้าจอนะมันมืดจริงๆยิงให้ดูแล้วนะครับชุดนี้ตัวนี้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับถ้าเป็นเหล็กกาวไนท์จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ผมแถมเลเซอร์ให้นะครับแบบโอนนะครับปลายทางจะต้องซื้อแยกเลเซอร์อยู่ที่ห้าร้อยนะครับผมผมแถมให้ทุกรุ่นนะครับถ้าเป็นจัดส่งแบบโอนนะครับ ไม่ต้องรอนะสินค้าโอเคขอบพระคุณครับนะครับสินค้ามีอยู่แล้วนะฮะขอบคุณครับ